ข้างหลังด้วยนะลูก ล้างข้างหลังล้างให้ทั่วๆลูกล้างให้ทั่วๆนี่ต้องขอบๆนี่ด้วยลูกขอบๆครับผม แล้วเราก็เปิดน้ำล้างเปิดเบาๆนะครับน้ำอ่ะเดี๋ยวต้องล้างอันนี้ด้วยลูก เอานี่ล้างน้ำด้วยเปิดกันเปิดน้ำเลย เปิดน้ำเลยครับ เว้ยแรงไปปะ ค่อยๆล้างให้ทั่วๆนะครับ แล้วเราก็เอาฟองน้ำล้างน้ำด้วยลูกล้างน้ำ แล้วก็บีบฟองน้ำนะครับ โอเคแล้วมั้งข้างหน้าด้วยลูกเอา น้องเอาฟองน้ำออกก่อนแล้วก็ล้างน้ำเปล่าก่อน เอาฟองน้ำออกก่อนลูกเอาฟองน้ำออกก่อน อันนี้ก็ล้างจานเสร็จแล้วก็ปิดน้ำ แล้วก็เอาไปคว่ำไว้ ครับผม แล้วก็อันนี้ทำความสะอาด เช็ดให้เรียบร้อย อย่าให้มีหยดน้ำนะครับโอ้โหเก่งเว้ย เก่งเก่งเก่ง เสร็จละ เช็ดมือ เช็ดมือตัวเองเฮ้ยล้างจานได้แล้วเว้ยหันหน้ามายิ้มหวานกับแม่หน่อยไปไหนนะนนระวังตกลูกระวังตกระวังตกไม่เล่นลูกไม่เล่น หันหน้ามายิ้มหวานให้แม่กัน <laughs> ดีใจไหมครับล้างจานเองได้แล้ว นั่นอยากช่วยแม่ล้างจานไหมครับ โอเคลงมาได้